นะนั่งดูอยู่ตลอดทั้ง3วงนะครับของจากโรงเรียนสภาราชินีเขาเรียกว่ากลุ่มของวัยรุ่นนะครับเราก็ต้องเข้าใจนะครับ คนที่เต้นก็อยากแสดงออกนะครับในลีลาต่างๆคนที่เล่นดนตรีนั่นคือเป็นโหมดของวัยรุ่นในยุคปัจจุบันนะครับเอาเดี๋ยว ครูที่ฝึกสอนครูที่สอนดนตรีเดี๋ยวขึ้นมารับของที่ระลึกจากนายกแล้วก็เคลียร์พื้นที่ตรงนี้หมดนะเดี๋ยวนักดนตรี พวกเราขึ้นมา เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกกับท่าน นายกวิโรจน์ด้วย นะครับ แล้วก็คุณครูด้วยขึ้นมารับของที่ระลึกจากนายกวิโรจน์ยอดำวันนี้ นะครับผมดูก็นั่งดูข้างล่างก็คึกคักก็อารมณ์มันในอารมณ์ของกลุ่มวัยรุ่นนะครับเป็นเรื่องปกติธรรมดา นะครับ ในฐานะผมเป็นศิลปินคนหนึ่งเข้าใจนะบางทีก็อาจจะมีท่าแปลกๆออกไปบ้าง <laughs> ก็เรียกว่ามันในอารมณ์นะครับในกลุ่มของวัยรุ่นปัจจุบันเป็นโหมดของการแสดง ดนตรี ก็ดีกว่าที่ให้กลุ่มเยาวชนไปมั่วเรื่องยาเสพติดมาจัดการเรื่องดนตรีตรงนี้ นะครับจัดการเรื่องดนตรีฝึกซ้อมดนตรีเคลียร์พื้นที่นิดหนึ่ง นะครับแล้วก็พวกเราขึ้นมาเก็บภาพพร้อมนายกพร้อมกับคุณครูผู้ฝึกสอนนักดนตรีนักร้องจะเก่งจะดีได้ย่อมมีครูเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับวันนี้เรามีอาจารย์ถึงสองท่านมีอาจารย์วิษณุวรรณบวรแล้วก็อาจารย์ Chayasap นะถ้าอ่านไม่ผิดถูกไหมอาจารย์ ศัพท์ถูกนะพอดีเด็กเขียนมานะครับเอานักดนตรีครับขึ้นมาเรามาเก็บภาพเป็นที่ระลึกพร้อมกับท่านนายกวิโรจน์ยอดำวันนี้นะครับท่านนายกพร้อมยังมโนรารงค์แล้วก็อาจารย์สวัสดีครับพี่อ้อยสวัสดีครับอ๋อลูกคิดว่าลูกศิษย์ใคร โอเคนะหลังจากนั้นเราก็จะชมมโนรารงค์ณรงค์อรุณโรจน์เต็มรูปแบบ ช่วงนี้ของที่ระลึกที่ทางอบต.นาหมื่นศรีจะมอบให้อาจารย์ทั้งสองท่านพร้อมหรือยังครับ แล้วก็ลูกๆทุกคนไปดูใน Facebook Live ของมนูญกำเนิดทอง ไลฟ์ไว้หมดเลยเมื่อสักครู่ว่าใครร้องอย่างไรลีลาอย่างไร บนเวทีแห่งนี้นะให้พวกเราไปติดตามดูย้อนหลังได้ ของที่ระลึกนะตอนนี้ท่านนายกวิโรจน์ขึ้นมาบนเวที ขอเชิญ อาจารย์วิษณุ วรรณบวรและอาจารย์ Chayasap และพร้อมกันนั้นนักดนตรีนะเราขึ้นมายืนเป็นแถวข้างหลังตรงนี้ นะครับด่วนเลยนะครับด่วนด่วนนักดนตรีนะเรามาเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึก ให้สำหรับ ทางอบต.นาหมื่นศรี นะครับวันนี้พวกเรามามีส่วนร่วมสร้างสีสันในกลุ่มของวัยรุ่นในโหมดของวัยรุ่น นะครับแล้วก็มีการมอบของที่ระลึกนะครับ เก็บภาพไว้เอาด่วนลูกนักดนตรีด่วนด้วยครับ นี่เป็นโอกาสที่ดีนะครับเป็นเรื่องราวที่หาดูได้ยากที่กลุ่มเยาวชนนะครับวันนี้พี่อ้อยเรือ ของเราก็เป็นบรมครูเรื่องดนตรีคนหนึ่ง ได้มาเป็นพี่เลี้ยงสอนเด็กวันนี้ มีการมอบ ของที่ระลึก ช่างภาพเก็บภาพไปด้วยนะเก็บภาพ พร้อมอาจารย์ Chayasap จากโรงเรียนสภาราชินี นะครับเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกมีของอะไรบ้างวันนี้ท่านนายกจะมอบพร้อมนะลูกนะพร้อมเร็วด่วนเลยนะครับ ยืน ครับมอบเลยนะครับท่านนายกวิโรจน์เยาวดำนายกอบต.นาหมื่นศรีผู้ดูแลอยู่ในท้องที่แห่งนี้ นะครับก็ท่านออกมาทุกคืนดูแลกันทุกคืน มอบของที่ระลึกให้สำหรับอาจารย์วิษณุ วรรณบวร แล้วก็ อาจารย์ Chayasap จากโรงเรียนสภาราชินีด้วยนะนิดครับ เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับว่าครั้งหนึ่งเราเคยมาร่วมกิจกรรมกันขอบคุณทั้งอาจารย์และก็ท่านนายกด้วยนะครับเรานักดนตรีทุกๆท่านทุกๆคนด้วยสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ มาช่วย <laughs> ทางอบต 2-3 คืนแล้วไปดูใน Facebook Live นะไลฟ์ยาวเลยเมื่อกี้ในช่องของอาจารย์มนูญกำเนิดทองนะชอบประทับใจเครื่องเสียงตอง5วันนี้สุดยอดเลย นะครับ ทีนี้เตรียมงานของมโนรานะครับผมมามีหน้าที่เป็นตัวเชื่อมให้ทีมงานมโนราก็เตรียมนะ วงไหนที่ไม่ได้แสดงไว้โอกาสหน้านะนักดนตรีลูกศิษย์อาจารย์เยอะมากมายทีเดียว เราให้เยาวชนนะครับดีกว่าไป มั่วเรื่องยาเสพติดให้มาเล่นดนตรีมาเต้นกันอย่างเงี้ยยังดีกว่านะครับนั่นเป็นเรื่องราวที่ดีในสังคมปัจจุบัน อย่า ขอแค่อย่างเดียวอย่าไปเลียนแบบเอาอย่างในตัวอย่างที่ไม่ดีก็แล้วกันนะครับตัวอย่างที่ไม่ดีในสังคมมีมากมายนะลูกนะเราอย่าเอาตัวอย่างที่ไม่ดีเอาตัวอย่างที่ดีๆนะครับ ในช่วงนี้เดี๋ยวให้ทางทีมมโนรา เคลียร์พื้นที่ นะครับผมแจ้งให้ทราบในคืนของวันพรุ่งนี้ นะครับ แล้วก็วันที่ 22 ผมดูระบบแสงสีเสียงมันเต็มรูปแบบ ผมน่าจะยก วงมาด้วยมาเล่นกันด้วยนะในคืนวันที่22แล้วนะวันที่22ซึ่งมันมี